สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพูดถึงกรณีบัตรด,ดีนะครับบัตรด,ดีซึ่งวันที่11พฤษภาคม2 5 6 8นะครับเี่เราจะมีการเลือกตั้งเทศบาลนะครับทั่วประเทศพร้อมกันนะครับก็หลายหลายคลิปที่ผ่านมานะครับก็พูดไปหลายๆประเด็นนะครับในส่วนของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับอาจจะ ท่าอาจจะมีความรู้อยู่แล้วนะครับสําหรับก็อาจจะเป็นการทบทวนตัวผมเองด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาทบทวนในเรื่องของบัตรดีนะครับบัตรดีก็ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งครับว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท,อท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับพศ2 5 1 2นะครับซึ่งก็ระบุในเรื่องของบัตรดีไว้ใน ขทอที่150นะครับก็ซึ่งมีความนะครับหลักๆใจความนะครับก็ในประเด็นของเครื่องหมายนะครับใช้เครื่องหมายการกบาทนะครับแล้วก็จํานวนนะครับจานวนาตามผู้สมัครหรือตามอัตราของอสมาชิกที่เพิ่งมีนะครับหรือผู้บริหารที่เพิ่งมีนะครับ ผู้แทนก็1ท่านนะครับออสมาชิกก็สำหรับทศาบาลก็ขีดละหกท่านนะครับถ้าเกินจากจำนวนนี้นะครับเราถือเป็นบัตรเสียนะครับแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับที่สามารถทำเครื่องหมายการกบ,บาทได้นะครับก็คือ,อช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดนะครับนี่ก็ซึ่งบทความในข้อหนึ้อยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าน ให้ความนะครับก็ข้อหนึ่ง้าสิบนะครับเมื่อมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับได้รับบัตรเลือกตั้งแล้วให้ไปยังครูหาลงคะแนนเพื่อทําเครื่องหมายกากระบาดลงในบัตรเลือกตั้งได้ไม่เกินจํานวนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้แหนท้องถิ่นที่จะพึงมีในแต่ละเขตเลือกตั้งและนําบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้วย่อนใส่ลงในหยิบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองต่อหน้าคณะกรรมาการประจําหน่วยเลือกตั้งครับ ในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประสงค์จะลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทําเครื่องหมายการกรบาทในช่องทําเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดนะครับกรณีก็เป็นลักษณะของบัตรดีนะครับตามระเบียบนะครับที่ผมได้กล่าวมาครับผมสวัสดีครับ